เป็นความโชคดีของผมครับ ที่เขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์แม่ปุ่นพ่อสร้อยจะมาเปิดเผยเคล็ดลับในการผลิตอาหารที่เป็นอาชีพเงินแสนนะครับ ประสบการณ์กว่า 30 ปีมาชมกันครับ
จำได้ว่ามียังไงอู้
ขนมจีบชิ้นละสองบาทค่ะ
เอายี่สิบบาทจ้า
ได้ค่ะ
อ๋อ นี่ก็เป็นซาลาเปาเหรอแม่ แล้วก็จะพองเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
จ้า จ้า
อ๋อ นี่คือยังไม่พองเนาะ
ของดีที่บ้านป่ากล้วยนะครับ แนวเขื่อนลำปาว ไม่ได้มีแค่ปลานะครับเขื่อนลำปาวยังมีซาลาเปาขนมจีบด้วย ผมมาถึงสองรอบครับสองวัน และได้รับความกรุณาจากแม่ปุ่นนะครับพ่อสร้อยเพื่อสาธิตวิธีการผลิตนะ <laughs> วิธีการทำซาลาเปาขนมจีบให้ดูด้วยครับ นี่เลยครับผมอร่อยทุกร้านนะครับ อย่าลืมนะครับ มาแวะเยี่ยมชมเยี่ยมชิมได้เลยครับ
พี่ได้ข่าวมาตั้งนานแล้วพี่เห็นผ่านวันนี้พอดีเลยขออุดหนุนหน่อย
ค่ะ
อยากได้อะอันไหนเรียกอะไรไส้
มีไส้หมูสับไส้เค็มแล้วก็ไส้ถั่วเหลืองไส้หวานค่ะ แล้วก็ไส้ฮอทดอก
อ๋อ เอาไส้เค็มครับพี่กินไส้เค็ม
เอาไส้เค็มกี่ลูกคะ
อ่า เอาส
ลูกละสิบบาทค่ะ
สักครู่ครับเดี๋ยวนี้เบอร์โทรร้านเนาะ
ได้ค่ะ
มีชื่อไหมจ้าหรือใช้ชื่อกระเป๋าเลยจำได้ว่ามียังไงอู้
ขนมจีบชิ้นละสองบาทค่ะ
เอายี่สิบบาทจ้า
ได้ค่ะ
ชื่อเล่น
ชื่อให้หนูเหรอคะ
จ้า
ชื่อโบค่ะ
น้องโบเนาะอ่านี่นะครับเด้อซาลาเปาทางเข้าเขื่อน
ค่ะ
เดี๋ยวหาเบิ่งรถก่อน <laughs> ร้านน้องโบเด้อ
ร้านซาลาเปาแม่ปุ่นก็ได้
ขาย แม่ปุ่นเนาะ
ปกติที่ร้านขาย9โมง10โมงเช้านะครับ แต่วันรุ่งขึ้นแต่เช้ามืดเลยครับ อาจารย์แดงขอไปเยี่ยมชมที่บ้านแม่ปุ่นนะครับ แต่เช้าเลย
แม่ปุ่น
อายุอายุกะป้าจ้า
นั่นน้องโบ น้องโบลูกแม่บอน้องโบ เมื่อวานนี้อ๋อคุณพ่อชื่ออะไรครับ
จ้า
พ่อส่วนครับ
พ่อส่วนเนาะโอ้พ่อเอาเปิดไฟหน่อยจ้าเดี๋ยวผมถ่ายพอจะเอาไปโปรโมทช่วยชาวบ้านด้วยแม่เด้อ
จ้านี่จ้า
ชื่อเล่นชื่อชื่อสร้อยครับ
เอา
แป้ง
ชื่อ
เอาพ่อสร้อยเนาะนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะอันนี้เอาอันนี้อันนี้คืออะไรแม่ท่านอันนี้
ครับ
อันนี้เป็นแป้งทำจ้ะแป้งทำซาลาเปานี่จ้ะ
นวดเองหรือเปล่าครับ
จ้านวดเอง
แป้งข้าวเจ้าสาลีหรือแป้งมันครับ อันนี้
แป้งสาลีจ้ะ
แป้งสาลีเนาะอ๋อนวดนานไหมแม่
จ้ะ เฮ็ด นวดนานอยู่จ้ะ
โดนอะไรหน้าหนึ่ง
จ้ะ ก็จนกว่านิ่มละจ้ะ
เก้าเก้า โอ้ยอันนี้ อันนี้พอมาเนาะอันนี้คือแป้งของซาลาเปาเนาะ
จ้า จ้า
ปลาเอาครับผมต่อเลยครับอันนี้คืออะไรครับแม่
อันนี้เป็นไส้ทำซาลาเปาจ้ะ
เมื่อวานทานแล้วนี่อันนี้คือเค็มหมูเค็มเนาะ
จ้าเค็มจ้ะ
ไส้เค็มครับไส้หมูสับ
อันนี้อะไรจ๊ะ
อันนี้เป็นไส้กรอกจ้ะไส้กรอกแวดฟัดเรานี่นะจ้ะ
ว่าเป็นแต่แสบ แล้วจะซื้อได้กินได้ไหมเนี่ย จะซื้อได้ไหมเนี่ย กะ
อันมันก็ใส่เวลาอยู่เด้อจ้ะ
กะ โอ้ยจะได้ไม่ได้เอาเอาเอาแค่วิธีการได้ไหมเนาะนึกว่าจะไม่ได้ซื้อกินเลยไส้หวาน
จ้าอันนี้เป็นไส้หวานจ้ะ
แล้วมีกี่ไส้แม่ครับตรงนี้
มีมีสามไส้ครับ
มีสามไส้จ้ะ
คือ หวาน หมูใช่ไหม
เค็ม จ้ะ
เดี๋ยวผมจะอุ่นนะครับ
แล้วก็เค็ม อ่าได้ได้
เค็มเป็นหมูสับหวานเป็นถั่วเหลืองจ้ะแล้วก็เป็นเค็มก็เป็นไส้กรอกอีกอย่างจ้ะ
หมูสับ อ่ามันจะเหลืองเนาะ ได้ครับทำเองที่นี่ตลอดเนาะโอ้นี่นะครับเด้อใครมาผ่านมากาฬสินธุ์ของดีได้อครับเด้อบางคนบ่รู้จักว่ามีสมีซาลาเปาผมบ่รู้จักแม่
จ้า ค่ะ จ้า
โอ้เลยแบบขออนุญาตคุณแม่เด้อลูกหลาน
ไส้เค็มนี่หมูสับใส่ใส่
จ้า จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวดูพ่อก่อน
วุ้นเส้นใช่ไหมคะ
จ้าใส่วุ้นเส้นจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์มาดูพ่อแล้วพ่อทำอะไรอยู่นี่เดี๋ยวนะ โอ้อ๋อข้างในอันนี้อะไรพ่ออันนี้
ที่จะอุ่นครับผมจะอุ่นไส้เค็มครับตัวนี้ครับ
อันนี้ไส้อะไรครับขาวๆ และมีมีกี่ชั้นครับ มีกี่คอนโดครับ
มี มีมีครับ
อันนี้ล่ะครับ
อันนี้จ้ะ
ครับไส้เค็มครับนี่ผมจะอุ่น
เอาเอาเอาใหม่นะอันนี้ไส้อะไรพ่ออันนี้
ไส้หมูสับไส้เค็มครับ
หมูอันนี้แล้วอันนี้ล่ะครับ เหมือนกันบ่
ไส้เค็มเหมือนกันครับมีไส้หวานครับตัวนี้
อ่าอันนี้หวานนี่ด้วยครับเด้ออ่า
ครับมีไส้หวาน
ตรงนี้อันนี้ที่ทำเสร็จยังไม่ขึ้นจ้ะรอ
นี่ที่ทำเสร็จครับ
อ๋อ อันนี้คือ
ทำเพิ่งทำเสร็จ อันนี้
เอาจากแป้งมาปั้นแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะมันจะลูกเท่านี้ แล้วมันก็ค่อยโตขึ้นแล้วเป็น
อ๋อ อ้าวของพ่อนั่นคือตัวแล้วเราเมื่อกี้เนาะ
จ้าอันนั้น
ครับ
อืม
หนึ่งเสร็จแล้วจ้ะ
เดี๋ยวนึ่งแล้วกินได้เลยไหมเนี่ย
ครับกินได้
จ้า
ซื้อเลยนะ
ครับนี่ อันนี้อุ่นครับ
โอ้เดี๋ยวขอชัดๆโอ้
อันนี้เพิ่งทำมัน
อันนี้เพิ่งทำครับทำใหม่
แม่เนาะ ใส่ไส้เรียบร้อยเนาะเรียบร้อยเนาะอ่า
จ้าใส่ไส้เรียบร้อย
แม่แม่จะปั้นโชว์ผมสักสักหน่อยไหมได้ไหมอ่า
ลูกเท่านี้ จ้าจ้า
นี่ตัวนี้ตัวนี้ผมอุ่นแล้วครับนี่นี่ตัวนี้นี่นี่มันร้อนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวสักครู่ขอบพระคุณคุณแม่อ่าเดี๋ยว จะได้ซื้อกลับไปกินด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเด้อขอเบิ่งหน่อย
จ้า
แม่คุณทำไมมันมีหลายอันจังเลย
อ๋อ
แม่นบ่
ต้องใส่แค่นี้จ้ะ
อ๋อแค่นี้เดี๋ยวขอโทษนะนิดนึง
จ้ะเวลาเวลามันลูกโตมันจะได้
โอ้เห็นไหมมีตั้งหลายคอนโด
จ้ะ
ป้า
จ้า
มีตั้งหลายชั้น
เดี๋ยวเด้อ มาอุดหนุนชาวบ้านกันนะครับเด้อพี่น้อง้อุ้ยของดีของดีเมืองกาฬสินธุ์เขื่อนลำปาวแม่เนาะ
โอ นี่ไงเยอะแยะเลย
จ้า
บ่แม่นมีแต่ปลาเด้นี่มีฮอดซาลาเปาเดี๋ยวบอกงั้นพี่พี่พ่อเพิ่นว่าอะไรเนาะนี่
จ้า
นี่ผมมาดูข้างหลังนะครับนี่
อุ่นแล้วครับอุ่นแล้วครับตัวนี้
อันนี้อันนี้คืออะไรเหลืองๆพ่อไส้กรอกป่ะ
จ้านี่แหละไส้กรอก
ไส้กรอกครับ
อันนี้ไม่เคยเห็นนะเนี่ย
มันอยาก มันอยาก มันอยาก
อันนี้แปลกดีนะ
มันลูกไม่สวยอ่ะ
อันนี้ยังไม่งามเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าโอเค
จ้า อันนี้เป็นไส้หมูสับ
ใส่ไส้เอาละเดี๋ยวชัดๆแม่เนาะ
ใช่
มืออาชีพทำเร็วมากครับอ่าใส่ไส้ใส่หลายแท้ลูกค้าอิ่มเนื้อบาทนี้
จ้านี่จ้ะ
มา มาอุดหนุนกันได้ครับเด้อเขื่อนลำปาวพี่ของดีซาลาเปา เห็นมีหลายร้านเลยเมื่อก่อนมีกี่ร้านครับแม่ที่นี่
มีสองร้านแค่นี้แล้วจ้ะ
อ๋อมีแค่สองร้านเนาะ
จ้า
ครับ
เออเก่าแก่แล้วนะนี่สามสิบปีได้ครับเด้อ
จ้า
โต๊ะสเลดอย่างดีสะอาดสะอ้านแล้วก็วางบนกระทงน้อยนี่นะครับหนึ่งแล้วนึ่งนานไหมพ่อกว่าจะได้กิน
จะใส่เวลาอยู่จ้ะเวลาหน้าหนาวนี่ต้องอยากใส่เวลาจักหน่อยจ้ะเพราะว่ามัน
ใส่เวลาโดนเลยครับ นานอยู่ครับ ถึงมันจะพองขึ้นไหมครับ
บ่
เชื้อมันจะแป้งเขาจะโตขึ้น
ครับ อันนี้มันนึ่งไม่ได้ถ้านึ่งแล้วมันมันจะแข็ง
โอ้
มันจะ
ได้ได้ได้ฮอดครึ่งชั่วโมงบ่หรือชั่วโมงหนึ่ง
ประมาณนี่แหละจ้ะ
ป่าเนาะประมาณ
จ้า
แล้วแล้วแต่ว่ามันเนาะอ๋ออันนี้อันนี้น้ำมันหยังนี่
จ้ะ อันนี้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองจ้ะ
น้ำมันถั่วเหลือง
อาโอเคครับอ่าเด้อครับเด้อนี่เด้อเอาละครับ
ต้องใช้
ชัดเจนชัดเจนนี่เด้อ
อันนี้จะทำไหม
ทำแม่ทำแปลกดีไม่เคยเห็น
เดี๋ยว
ครับได้
อ๋อเดี๋ยว
แต่ละสอง
ไส้
ใส่ให้ดู
ของ
สามอันก็ได้
ไส้ใส่เยอะมากเลย
จ้า
เอาเหมือนจริงนะ เหมือนจริงนะ เหมือนขายจริงนะ เดี๋ยวเวลาเข้ามาดูเอ้า
จ้า
เอาพอดีไม่ไรพอดีครับ
วิดีโอมันขึ้นหลายแท้
ใส่หลายอยู่จ้าเพราะว่าจะใส่ใส่ให้เยอะๆ
ขายอีอะหมู่บ้านกินแล้ว โอ้หลายอีหลีครับกินอีกวันนี่อิ่มเลย10บาทหนึ่ง
ลูกลูกละสิบบาทใช่ไหมคะ
ได้คุ้มค่า
จ้า
แต่ว่าไส้เยอะมาก
จริง ๆ เยอะมาก เออคุณแม่ขายดีเนาะถ้าอยู่ใกล้ๆผมไปขายช่วยนี่มันอยู่ไกลโพดมาจากสกลนครเด้อคุณแม่นะ
ใส่ใส่ให้ จ้าถ้า
ขายส่งไหมคะเนี่ย
มัน
ไม่จ้ะมัน
เอ่ออาจะเชียร์เชียร์
มัน
คนมา
เดี๋ยวจะ
บ่ค่อยอันนี้จ้ะ
ติดต่อไหลครับมันเฮ็ดบ่ทันครับปีนี้วัดของก็เยอะครับ
อาสาธุให้ขายดีๆเออ
มีคนติดต่อรับไป
แม่นครับเยอะ
จ้า
ขายเยอะเลยแต่ว่าเราไม่
เยอะครับก็ผมก็ไป
อันนี้เป็นไส้
ทำ
ไม่ทัน
ยาวๆหน่อยจ้ะ
อ๋อ อันนี้ไส้อะไรแม่ยาวๆนี่
อันนี้ทำมันนี่จ้ะ
เอาละ อันนี้แปลกแปลกอันนี้ของแปลกครับ
ห่อไส้กรอก
จ้า
จริงเหรอแม่ทำอย่างนี้เหรอ
ทำอย่างนี้ค่ะ
เอ้า
แล้วก็เอามีดนี่
ใครเคยเห็นเนี่ยวิธีการอย่างนี้ครับ เขาเรียกอะไรพ่ออันนี้
ห่อ
ไส้กรอกบ่
ไส้กรอกพันไส้กรอก
ไส้กรอกครับ
ซาลาเปาหรืออะไร
ซาลาเปาพันไส้กรอก
ครับ ครับซาลาเปาไส้กรอกครับ
อ๋อซาลาเปาไส้กรอก
นี่ด้วยครับเด้อซาลาเปาไส้กรอกใครเคยเห็นบ้างครับเนี่ย
จ้า
เอาละป้าของแปลกของแปลก
อันนี้ก็ใส่ให้เป็นลูกเลยนะคะ
อ๋อกระบวนการแม่เนาะ
จ้า
ชิ้นเท่าไหร่คะซาลา
สิบบาทครับ
เหมือนกันเลยอ๋อ
อ๋อ นี่ก็เป็นซาลาเปาเหรอแม่ แล้วก็จะพองเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
จ้า จ้า
อ๋อ นี่คือยังไม่พองเนาะ
ยังไม่พองจ้ะเพิ่งทำ
โอ้เพิ่งเห็นด้วยครับแล้วนี่ไม่เคยเห็นเลยซาลาเปาพันไส้กรอก
ซาลาเปาพันไส้กรอกก็
พูดจริงๆนะเนี่ย
จ้า
สิบบาทโหไส้กรอกอันเบ้อเร่อเลย
จ้าก็พันตรงนี้
น่าทานมากเลย โอ้ อย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมนึกถั่วแม่ขออันนี้เด้อ เดี๋ยวพ่อพ่อเปิดอันนี้ให้คนดูหนะครับ
จ้า
นี่ไงโอ้
อันนี้ไส้หวานแม่เนาะพอแล้ว
นี่ไส้หวานครับนี่
ไม่เป็นไร อันนึกว่าสีเขียว โอ้นี่เด้อครับเด้อพี่น้อง งามงามเด้อครับเด้อเอาละครับพ่อผมผมซื้อกินเลยอาจารย์คงเอาสีเขียวเนาะเอาเอาไส้กรอกพ่อเอาอันนี้เลย อันนี้คู่หนึ่งเด้อโอ้สวยสวยอ๋อเสร็จแล้วอ่า
จ้า เวลาห่อ ติดน้ำนิดหน่อย
อ่าขออีกรูปได้ไหมครับแม่อ่าเดี๋ยวถ้าเราทานจริงอะไรเดี๋ยวแม่ช้าๆเด้ออันนี้ช้าๆสุดท้ายนี่ครับ
จ้า จ้า
กระบวนการนะครับ
จ้าแล้ว
เกี๊ยว
เวลานึ่งมันก็จะลูกโตขึ้นกว่านี้สักหน่อย
อ๋อ
จ้า
โอ้ขอบพระคุณมากเลยคุณแม่
จ้า
สวยมาก สวยมาก
น้ำจิ้มก็อร่อยนะคะ
ค่ะนี่ค่ะจ้า
ชิมแล้วน้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มก็ทำทุกวันจ้ะ
โอ้น้ำจิ้มอร่อยสูตรสูตรน้ำจิ้มอร่อยมากค่ะ
ไม่ ทำทุกวันทำเอง
นี่เด้อ นี่เลยโอ้ยโอ้ยอุ่นๆเลยครับ
อุ้ยอร่อยมากอุ้ยอุ่นๆเลย
ฟันตรวจๆเลยนะพ่อเดี๋ยวกินจริง แกะจริงกินจริงเลยครับเอารบกวน
ดูดูไส้ไส้เค็มหน่อย
ใจเก็บอู้ดีดีเอ็นกลอกง่ายลอกง่ายนี่ได้อพี่น้องเด้อหลักหลักการคือว่ากระดาษอย่าให้เย็นนะครับ กินร้อนๆอร่อยครับลอกง่ายด้วยครับ ร้อนมือขนาดได้บาทนี้อ่าเนี่ยลอกได้พ่อแต่ถ้าเกิดว่ามันแข็งเนี่ยมันจะลอกขาดเนาะ
โอ้ลอกลอกง่ายด้วย
จ้า
โอเคเอาดู
ฮ้อนเด้อครับพี่น้องแต่อยาก
เอาไปเวฟ
หน่อย
แซ่บ
เวฟให้มันร้อน
โอ
ว้าวหมูเต็มเต็ม
้ ชัดเจนโอเคครับ ขอบคุณมากครับ
อ๋อ
ตัวเล็กชื่ออะไรลูกตัวเล็กชื่ออะไร
แนะน
แม็กนัมขอบคุณมากลูกอ่าเดี๋ยวพูดซ้อยพูดซ้อยอะกินแล้วเอากินจริงๆเลย
อ่า น้องแมกนัม
ขอบคุณครับ
จ้า
ไปกินทั้งไหนแม่เด้อ
จ้า
ต้องบอกว่าราคาถูกมากๆนะครับ ขนมจีบเพียงแค่ชิ้นละ 2 บาทส่วนซาลาเปา
โอ้น่าทานมากเลยครับ
10 บาทครับ อร่อยจริงๆเลยครับ ได้เนื้อเยอะมากๆเลย แม้ว่าน้ำจิ้มอาจจะไม่เพียบพร้อมเหมือนร้านสะดวกซื้อนะครับ แต่นี่คือการผลิตวันต่อวันสูตร 20-30 ปีของชาวบ้าน อุดหนุนกันนะครับที่เขื่อนลำปาว
ขอบคุณค่ะอุ้ยทำไมเยอะจังให้เยอะ
ได้ได้ได้ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรจ้า
แท้
อ้าวอันนี้น้ำจิ้มอะไรเนี่ย
ชิมเลย
โอ
น้ำจิ้มอะไรคือตัวเล็กชื่ออะไร
้
แล้วกินตัวเล็ก
ลูก
เออยิ้ม
เออ ลูกสาวไผลูกสาวหลาครับแม่หรือลูกสาวน้องโบ
อันร้านจ้ะอันลูกน้องโบเลยจ้ะ
ลูกดังโบนะโอ้ยหลานน้อยหลานน้อยอ้าวอยู่ดีพี่แห้งหลานเด้อแค่หนึ่งเก่งลูกหลานอ้าวสาธุ
จ้า
ผู้หญิงผู้ชาย
ตั้งชื่อยังครับ ชื่ออะไรจ๊ะ
น้องมิลินจ้ะ
มิลินเอออ้าวมิลินน้องสาวอ้าว
จ้ะ ผู้หญิง
จังเลย
อ้าว
ค่ะ
ร้อยหนึ่งก็ได้หลายแท้เด้อพี่น้องเด้อดีเด้อ
อย่าลืมนะครับ มาเขื่อนลำปาวกาฬสินธุ์ไม่ได้มีแค่ปลาอร่อยๆนะครับ ที่นี่ยังมีซาลาเปาขนมจีบ แล้วก็บรรยากาศนะครับ อบอุ่นน่ารักเป็นกันเองมากๆครับ ต้องขอขอบคุณทุกๆ คนเลยนะครับ ทั้งพ่อสร้อยแม่ปุ่นน้องโบและเด็กๆทุกคนเลยครับ ขอบคุณครับ
PobDC ภูพานออนไลน์ Business Development Center ศูนย์พัฒนาธุรกิจออนไลน์ ภูพาน